อ่าบอกได้เลยนะคะ เกดไม่มีการทัวร์ลง เพราะเรื่องนี้มันเรื่องการทัวร์ลงเนี่ยเกดไม่เคยสนใจเรื่องนั้น
อืม
การทัวร์ลงไม่เคยอยู่ในหัวสมองเกดเพราะฉะนั้นสำหรับเมทินีกิ่งพยมไม่มีทัวร์ลงค่ะ
อา
การน้องๆมาเรียน
อา
นะคะกับ Muse by เมทินีมีอยู่ สาม คนนะคะ
ค่ะ
ทุกคนจ่ายตังค์หมด
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน ปีนี้เกดไม่ได้ไปเอ่อเกี่ยวข้องกับเวที Miss Universe Thailand เลย เพราะฉะนั้นทัวร์อะไรลงคะ
อืม
ใครมีปัญหาอะไรคะ
ไม่แต่พูดถึงคนก็เราเรากลัวว่าเขาจะจับจ้องว่าเราแบบเป็นกรรมการหรือว่าไงครับเราถึงออกมาไลฟ์สดแล้วก็
อ๋อมันมีมันมีคนพูดนะคะว่าว่าเออเนี่ยมันจะดีเหรอนะคะ
ที่จะไม่รับงานนั้น อืม
ซึ่งสำหรับเกดเองแล้วเนี่ยเกดก็รู้สึกว่าโอเค ในเมื่อเอ่อเด็กที่เราสอนเนี่ยเอ่ออยู่ใน Top Running นะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งเนี่ยจริงๆหลักเกดไม่คิดว่าแค่หนึ่งโหวตหนึ่งเสียงของกรรมการเป็นสิทธิ์เนี่ยจะมีอิทธิพลอะไรมากมายมันก็เป็นแค่หนึ่งเสียง
อือฮึ อืม
แต่เพื่อเอ่อทัวร์ไม่ลงน้องๆนะคะ
อือๆ
ไม่ได้กลัวว่าลงตัวเองหรอก
อือๆ
แต่กลัวว่าจะลงที่เขา เพราะอะไร เพราะว่าก็มีเปอร์เซ็นต์สูงที่เอ่อหนึ่งในสามคนที่เกดสอนเนี่ยได้เข้า top three เพราะฉะนั้นเพื่อ save น้องเขาเกดคิดว่าเกดไม่ไปตรงนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นต้องขอขอขอโทษพี่ปุ้ยกับพี่นาด้วย เพราะว่าตอนแรกเนี่ยได้ให้คำสัญญาว่าจะไป
อืม
แต่คิดว่าเพราะกระแสในเอ่อปีนี้เนี่ยมันแรงมากเลยคิดว่าไม่อยากเอาเรื่องให้พี่ปุ้ยไปนั่งปวดหัวอีก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นดูสวยๆอยู่ที่บ้านดีกว่าค่ะ
แต่คนก็ยกให้พี่เกดว่าเป็นเกดแฟร์มากเลยที่แบบไม่ยุ่งเลย
ก็เกดเป็นคนแฟร์อยู่แล้ว เพราะเกดเป็นคนแฟร์อยู่แล้วนะคะเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเกดคิดว่าคือมันก็ยากแหละที่วันหนึ่งเนี่ยเอ้ยเราเราจะไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราไม่รู้จักสาวงามเลยเหรอ
อือๆ
แต่เกดคิดว่า
อือๆ
ยี่สิบแปด ปี ยี่สิบเก้า ปีที่เกดอยู่ในวงการทุกคนรู้ว่าเกดเป็นคนที่แฟร์มากๆแล้วอะไรที่ไม่ยุติธรรมไม่แฟร์
อืม
เกดจะเป็นหนึ่งเสียงที่จะออกมาพูดว่าเฮ้ยนี่มันไม่แฟร์นะ เพราะฉะนั้นเกดเป็นคนที่เดินเส้นตรงมากนะคะ แต่ปีนี้เกดคิดว่าเอ้ยเราเราเราเอาเวลาไปสอนลูกศิษย์ที่จ่ายตังค์ดีกว่าค่ะ
แต่ว่าปีนี้เราสบายใจมากกว่าที่
ค่ะ ปีนี้เนี่ยสบายใจเกดสบายใจทุกปีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าดูดูเอ่อดูตอนนี้ก็ดูหลาย ๆ เวทีที่ที่ประกวดอยู่อะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อเกดได้สอนน้องๆกันไปแล้ว น้องๆไปกันแล้ว หน้าที่ของเกดในฐานะเป็นครูของสามน้องสามคนจบแล้ว ตอนนี้เกดก็มาโฟกัสที่มิสทิฟฟานี่ค่ะ
เออ จริง ๆ ต้องมีการติดตาม หรือว่าอะไรน้องๆด้วยไหมคะ?
ติดตามผลงานไปเรื่อยๆ
โอ๊ยติดตามติดตามแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าเกดก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบดูการประกวด เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนก็ตามเกดก็ดูอยู่
อืม มันไม่ได้เป็นการแบบเลือกข้างแบบปลาย ๆ ใช่ไหมพี่เกด ว่าแบบ อะ เราเชียร์น้องคนนี้แหละ ลุ้นคนนี้แหละ
อ่าบอกตรงๆเลยว่าไม่ใช่แค่น้องสามคนที่เกดได้สอนเกดเชียร์
อืม
ยังมีน้องอีกหลายหลายคนเลยค่ะที่เกดเชียร์แต่เกดไม่ออกหน้าแค่นั้นเองคนถามว่าเกดเชียร์ใครเกดไม่พูดค่ะ
อืม เออ อา
ค่ะเกดเก็บเอาไว้ในใจของเกดค่ะ
แต่นี้พี่เกดแจ้งทางกองไปแล้วว่าขอไม่รับหน้าที่เป็นกรรมการในรอบ
อา
ยังยังไม่ได้แจ้งอะไรเลยเพราะยังไม่มีการโทรหากันการคุยกันเพราะว่าแม่ปุ้ยก็ยุ่งอยู่พี่นาก็ยุ่งอยู่นะคะแล้วตอนนี้ก็ซีซั่นของ
ค่ะ อืม
Miss Tiffany ก็เปิดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเกดมาโฟกัสตรงนี้แต่เกดคิดว่าพี่นากับพี่ปุ้ยก็น่าจะรู้อะค่ะถ้ามีการติดต่อมาก็ก็จะจะจะบอกอย่างนี้ค่ะ
อ่า
อืม
แล้วพี่เกดก็จะมามุ่งหน้าด้านนี้โดยตรงก่อน
เวทีนี้
ทิฟฟานี่ได้ก็
เอาแน่นอนสิคะเพราะว่าตอนนี้นามสกุลเกดก็คือ
เต็มที่เลยใช่ไหมครับ
Miss Tiffany อยู่ค่ะแล้วก็เป็นเป็นนามสกุลไปเป็นเป็นเวทีไปนะคะค่ะ
อา อืม
โอเคนะ
พูดถึงอัป อัปเดตถึงเรื่องไปกลับภูเก็ตตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่เกดคะ
อ๋อไม่มีอะไรค่ะน้องสกายตอนนี้มาอยู่กรุงเทพแล้วค่ะใช่ค่ะมาเรียนที่กรุงเทพแล้วก็ตั้งแต่หลังโควิดเนี่ยค่ะค่ะ
อา เออ ทำไม ทำไมถึงให้น้องมาอยู่ที่นี่อะ
ครับก็ด้วยเรื่องโควิดนะคะแล้วก็การที่เราจะได้อยู่ใกล้กันเอ่อเราไม่รู้ว่าในอนาคตใกล้ไกล
อืม
มันจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเรามาอยู่ด้วยกันใกล้ๆกันดีกว่า
อย่างเรื่องการเรียน โรงเรียน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะน้องก็เข้าโรงเรียนตอนนี้ไปโรงเรียนปกติแล้วค่ะ
อ๋อเรียนที่นี่
ก็คือ
กลับมาเรียนกรุงเทพ
ย้ายชีวิตกลับมาอยู่
ย้าย
เลยใช่ไหม
ที่กรุงเทพเหมือนเดิม
ย้ายกลับมาอยู่ใช่ค่ะค่ะ
เออ อย่างที่นู่นก็คือ
ก็ปล่อยเช่าค่ะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็
ปล่อยเช่าไป
ติดต่อได้เลยนะคะหาเงินให้น้องสกายเรียนอยู่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
โอเคนะ
นะคะโอเคค่ะ
โอเคค่ะโอเค
ได้ครับพี่เกด
นี่ตอนนี้จะต้องรีบไปภูเก็ตเพราะพรุ่งนี้มีสอนมิวส์ที่ภูเก็ตขอ
เออได้ ได้ได้ได้พี่
อ่าโอเคค่ะ
อนุญาตนะคะเดี๋ยวตกเครื่องค่ะ